อีกา ประเทศ Norway ก็มีเด้ออีกา เขาลองหลับเสียงกัน โอ้ยไปแล้ว เธอจะบินไปไหน ไปป่าเฮ็ดนะ Good morning, good morning. สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวป่าสน in Norway นะคะ ก็คือภาเปียเนาะ วันนี้ก็ตื่นมา หิว หิวหิวหิว ได้กาแฟแล้วก็ชื่นใจนะคะ ก็ได้ไอ้นี่แหละจ้ะ ขนมปังแล้วก็ชีสแล้วก็ แอปเปิลเนาะจ้ะ เป็นอาหารเช้าจ้ะไม่ใส่เนยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มดูแลสุขภาพนะคะ หลังจากทำสวน ทำพื้น เขาเรียกว่าไงไม่ใช่สนามหญ้ามันเป็นสนามนั่งเล่นหน้าหลังบ้านหน้าบ้านก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ จ้าทุกคนตอนนี้ ภาเปียก็หรือไม่ก็สาวป่าสนนะคะ นางเบลล่าก็ได้ออกไปเที่ยวนอกบ้านแล้วจ้ะตื่นนางกินแล้วนางก็ไปเที่ยวเนาะ ช่วงนี้ช่องภาเปียก็จะ มีการ ลงคลิปแบบ ธรรมชาติ ป่าสนป่าเห็ดนะคะ แล้วก็วิวทิวทัศน์ ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะก็แบบนี้แล้วเนาะตอนเช้ามาก็ดื่มกาแฟแบบนี้แล้วจ้ะ วันนี้ก็จะพาไป จริงๆแล้ว เนาะ ภาเปียก็ช่วงซัมเมอร์นี่ก็จะพาเขาไปดูบริษัทจ้ะ ก็มีบริษัทแต่กว้าง ใหญ่ไพศาลเนาะก็สามีเป็นคนรวยจ้ะเป็นมหาเศรษฐี วันนี้ จริงๆแล้วสามีได้ซื้อรถ เพื่อจะให้ไป ตรวจสำรวจแต่บริษัท สินค้าเขาหรือว่าสินค้าออกจากบริษัทยังไงอะไรยังไงเนาะสามีก็เลยซื้อรถส่วนตัวให้จ้ะ ซื้อรถส่วนตัวเป็นรถสปอร์ต เปิดประทุนจ้ะ ก็เนี่ยแหละจ้ะน้ำพักน้ำแรงเนาะ ก็ เป็นผู้หญิงที่โชคดีจ้ะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่เกิดมามีพรสวรรค์ พรแสวง พรสวรรค์อย่างเขาว่าแหล้วเนาะจ้ะก็นี่แหละจ้ะทำบุญมามากๆก็เลยได้สามีดีจ้ะ ก่อน เธอก็ซื้อให้ปีที่แล้วละจ้ะก็ได้เอาไปทดลอง ปีนี้ก็เลยเอาออกเอารถสปอร์ตเนี่ยออกมา ตรวจสภาพแล้วจ้ะก็สามารถ ขับไปตรวจสินค้าได้ จ้ะเดี๋ยวดื่มกาแฟอะไรเรียบร้อยแล้ว ภาเปียจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ ชุดทำงานอย่างดีนะคะ ก็ชุดทำงานแบบ สมเกียรติสมยศนั่นแหละเนาะจ้ะก็คุณสามีก็เพิ่งมาเปิด ตัวว่าเป็นลูกมหาเศรษฐีมีบริษัทส่วนตัวจ้ะก็เลยจะต้องไปทำงานแทนเธอไปตรวจสอบ สินค้าออกหรือยังอะไรยังไงเนาะไปดูก่อนเนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ก็จะพูดตะกุตะกะเนาะจ้ะก็หิวเนาะเดี๋ยวกินอาหารแล้ว ออกไปรับชมกันเลยจ้า เดี๋ยวไปกันนะคะ <laughs> อันนี้ ยอดสะเดาไหมจ๊ะ น้ำไหล ทางน้ำไหล เคยเอาไปกินแล้วบางอย่างกับท้องเสียจ้า เนี่ย อันนี้เอาไปชิมแล้วท้องเสียจ้า พักกินน้ำ ภูเขาลูกนู้นจ้ะ เฮ้ยเหนื่อย เดี๋ยวเรา จะไป สำรวจดูว่า สินค้าออกหรือยังเนาะจ้ะ โอ้ยเป็นเจ้าของบริษัททำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ฮะ รถสปอร์ตแบบนี้มันใช้ทั้งแรงกายแรงใจเลยนะคะ <laughs> โอ้สุดยอดนะคะ เดี๋ยวเราก็ชมวิวไปด้วยเนาะจ้ะ แล้วก็ไปตรวจสินค้าด้วยกัน เฮ้ย โอ้ย บรรยากาศดีมาก มีแดด สดชื่นมาก เราก็อยู่ภูเขาอีกลูกหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วจ้า ได้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ มาถึงบริษัทแล้วจ้าทุกคน อากาศดีมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราก็มาถึงภูเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเนาะจ้ะ ไปสำรวจกันเลย ขึ้นมาแล้วเห็นแต่สวยงามมาก โอ้ยสตรอเบอรี่ป่าก็ขึ้นเต็มเลย ทุกคน เดี๋ยว ต้องระวังจ้ะ โอ้ยสตรอเบอรี่ป่า เยอะเลยทุกคน นี่ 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 โอ้ยอย่าดูมือเด้อจ้ะกล่องมันเป็นอังเกนเอาไปสำรวจป่ากันนะคะทุกคน โอ้ยอดเก็บไม่ได้เนาะสตรอเบอรี่ป่า หวานนะหวานแต่ไม่กินหรอก <laughs> อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย แถวนี้น่ะขึ้นเต็มเลยนะ ป่านี่จะมีแต่เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา มาสำรวจกันจ้ะ สำรวจกันดู ปีนี้มันจะขึ้นเยอะไหมนี่นะ มายังมายัง โอ้ย ทุกคน ยังไม่มี แถวนี้น่ะจะขึ้นเยอะเลยเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่ๆเลยทุกคน โอ้ย ยัง คงจะเป็นเดือนหน้านะคะ คงจะเป็นเดือนหน้า ตอนนี้ยังไม่มีวีแวว ยังไม่มีวีแววว่าอะไรจะขึ้นเลยจ้ะ โอ้ยทางนี้ เห็ดขึ้นช้าช้าเลย ทางในหนูก็มีจ้ะแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปเนาะ กลัวสัตว์ใหญ่ เสียงนก เสียงกรุกรูกรุกรูอยู่น่ะ ตายังแห้งอยู่เลยเดี๋ยวได้ฝนสัก 2-3 ฝน เห็ดก็ขึ้นพรึบ นะคะ ขึ้นเร็วมาก เราก็ต้องเดินระวัง มีงูอยู่เด้ โอ้ยเสียงนก ยังจ้ะ เนี่ยมันจะขึ้นแถวนี่ ขึ้นแถวนี่เยอะมากเลย แต่ยัง โอเคค่ะตกลงยัง ไม่มีอะไร โอ้ยเสียง เหมือนจังเลย โอ้ยคัน โดนตัวคันละทีนี้ ไม่เคยกล้ากินดอกจ้ะ <laughs> อันนี้ก็คันคันนี่ ขนาดผ่านเสื้อผ้ายังคันอยู่เลยเนี่ย แต่ไม่คันเท่าหมามุ้ยดอกจ้ะ ดอกอันสีม่วงนั้นงามงาม เดี๋ยวลงไปเก็บก่อน มันสวยดีอะ มีน้ำอะ สวยมาก ขอสักช่อนะคะ เอาไปประดับแจกัน เสียงรถ